เอามาจากคำพยากรณ์ต่างๆนะมารวมตัวกันนะเพราะยุคนี้เขาเรียกว่ายุคกึ่งพุทธกาลหลายๆคนบอกว่าไอ้สงครามโลกครั้งที่สามมันไม่มีหรอกไม่มีก็ตะวันออกยิงกันตูมตูมตูมอย่างนั้นอ่ะ เมื่อคืนอะไรนะ เมืองหลวงเลบานอนยับเยินอ่ะเจอไอ้นี่เข้าไปจรวดอิสราเอลอ่ะ นะยับเยินเลย คิดดูว่าขนาดเมืองหลวงยังอยู่กันไม่ได้ต้องหนีอ่ะยี่สิบกว่าเมืองอ่ะประกาศหนีอ่ะ เอาเร็วเจ้าทั้งหลาย คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เร็วเซ่มาดูดวงกันได้แล้ว อืม เวลาให้ดูดวงก็ไม่มาดูหรอกชื่ออะไร ยายลำยายลำแชร์ยัง ยายลำแชร์ยังยังไม่ยายลำแชร์แล้วชื่อยายลำ ยายลำ ขอถาม ว่าช่วงนี้จะมี จะโดนคนหลอกหรือเปล่ามีเจ้าโดนหลอก